ได้ครับ
กี่โมงซีรีส์กี่โมง
แต่จะมีคู่กันนี่
อะไรนะ
ซีรีส์ ซีรีส์ได้ดูกี่โมง
ได้ดูกี่โมงได้ดูปลายปีครับผม
อ่า
พรุ่งพรุ่งนี้เวิร์กช็อปวันแรกแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องเดือนหน้าใช่แล้วก็ถ่ายแล้วแหละ
อืม ที่ผ่านมาเราก็เรียนการแสดงเพิ่มเติม
ใช
ถือว่าเป็นแบบเหมือนว่าไป
่
set up ใหม่
จริงเพราะว่าห่างหายจากการแสดงไปไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกลับไปเรียนก็เลยแบบขอกลับไปเรียน acting หน่อยละกัน
ใช้คำว่าเคาะสนิมได้ไหม
อืม
ก็
เขาสนิทไหม
เป้งๆเลยดังเป้งๆเลยใช่
เออ
กลับมาเจอกันมันต้องทำการบ้านอะไรกัน
ทำไหมมิก
หลายรอบเลย
การบ้านเหรอผมว่าอ่ะการบ้านที่หนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องบทเนาะเพราะจริงๆเรื่องแบบซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบ comedy จ๋าๆเลยสำหรับผมอะผมว่ามันยากแล้วผมต้องไปนั่งอ่านบทแล้วก็แบบเหมือนไปดูอ่าเวอร์ชัน original ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
จับดู character อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าแอบแอบยากนิดนึงเหมือนกัน
ครับ
จริงๆด้วย character มิกมิกเล่นยากมาเราต้องสวยเพราะว่าพี่ชาต้องเข้ามาสวยทั้งพี่ชาคริสทั้งพี่เอิร์ธเองต้องเข้ามาอย่างเงี้ย
เขานี่เขาจีบคนนี้พี่ชาคริตจีบคนนี้
เอาเหรอ เอาเหรอ
ก็
เอาเราต้องทำไงต้องทำยังไง
ก็ถือว่าเป็น character ใหม่ที่ไม่เคยโดนจีบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าท้าทายดีแล้วก็เป็น comedy ด้วยแล้วก็ character ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนก็คือเป็นคนหล่อหล่อมากๆที่มีคน
อะไรยากระหว่าง comedy กับหล่อคืออะไรยาก
ฮะ
พอๆกัน
เออ
ไม่ใช่แล้วตลกมากกว่า
เออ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 
ครับก็รู้สึกว่า challenge ดีครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราไม่เคยเล่น character แบบนี้เลย
อืมอืม
ปกติจะตลกไปเลยแล้วก็รู้ตัวเองว่าหล่อแต่เรื่องเนี้ยไม่รู้ตัวเองว่าหน้าตาดี
เรื่องนี้เขาเล่นเป็นคนแบบ feel แบบ feel แบบ loser นิดๆทำอะไรก็ไม่เก่งแล้วแบบ
เอ อ loser loser อืม
ไม่ป๊อปไม่ hot อะไรอย่างนี้แล้วจะพัดจะโผหัวหน้ามาชอบแล้วก็เพื่อนร่วมงานชอบอีกคนนึงอะไรอย่างนี้ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
ใช่ แบบเอ้ยเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
แล้วไงมันต้องไปถามครูสายสอนการแสดงไหมว่ามันต้องทำยังไง
เออ เออมันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเพราะว่าระหว่างทำเราก็แบบว่าแน่นอนมันมีการแบบว่า
ตอนนั้นดูแบบ
ทำไมมิกมิกไม่ให้กำลังใจหรือสลับบทกัน
อะไรหรอ
ไม่แบบแค่แบบแค่แบบชอบแบบการแบบว่า
นะ คิดตามเหมือนที่พูดเมื่อกี้นะคิดตามเหมือนนะ
เออ ไม่ แบบชอบคำถามเขาด้วยเมื่อกี้ว่าแบบเราจะทำตัวยังไงถ้าแบบเรารู้ตัวอย่างนั้นแล้วเราต้องไปถามครูการแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบคำถามแล้วก็ชอบคำตอบ
อ่ะเพราะเขาบอกเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องแบบว่าจินตนาการไม่ถูกไง
เออใช่ก็ถูกต้องถูกต้อง
ปกติเนี่ยอ่ะในชีวิตจริงอ่ะถ้าเรารู้สึกว่าเออเราชอบใครเราไม่กล้านะเออเราเลยแบบว่าอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแต่แบบเราต้องทำเอาตัวเองออกมาเหมือนกันเพราะว่าเราแบบในเรื่องเราก็รู้สึกว่าเอ้ยใครจะมาชอบคนหน้าตาอย่างเรา
อืมอืม เออ เออโห
เออเข้าใจปะ
โอ้โหเป็นคำตอบนี้ดีจังเลยอยากตอบอย่างนี้บ้าง
เอออย่างเงี้ยเออลงลิฟต์เลยอ่ะ
<laughs> ให้มันแบบว่าเข้า character ไง
อ่าโอเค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 
เออครับ
อ่ะแล้วอย่างแล้วอย่างมิกอะ
ผมอ่ะในเรื่องนี้ผมเล่นเป็นคนแบบว่าคนแบบทำงานเก่งเป็นแบบว่าเป็นหนุ่ม perfect อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบว่าไปไปตกหลุมรักเขาเพราะว่าเคยมีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่บอกหรอกนะว่าความสัมพันธ์อะไรก็ฝากดูในเรื่องละกัน
อ่ะ character เราต้องนิ่งหรือว่าต้องแบบว่า
จริงๆมันเป็นนิ่งแต่มันก็ตลกอ่ะมันเป็นมันพูดไม่ถูกมันเป็นตลกแบบจริงใจอ่ะเข้าใจปะแบบว่าเราไม่ได้ pretend ที่จะ be to be ตลกอ่ะเพราะเราเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ตลกธรรมชาติ
เออแต่ situation สถานการณ์มันจะพาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตลกแบบซีเรียส
เออ
เออ ไหม
ไหม
แต่จริงชีวิตจริงเราตลก
มาก
เออ
<laughs> ตลกปะ
เป็นคนซีเรียส
เป็นคนตลกแต่ค่อนข้างซีเรียสทั้งสองคนเลย
อ่า
คือติดตลกคือเวลาพูดจริงจังอะ จริงจังปะเนี่ย
อ่าอ่า
เออโอเคถ้าถูกบอกว่าอันเนี้ยจริงจังนะโอเค
เออเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็
นิ่งเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชนจริง
เออ
จริงจังนะเนี่ย
เมื่อกี้ก็ชนจริงเหมือนกัน
นิ่งประมาณได้ไม่ถึงห้านาทีแล้วก็พูดจริงปะเนี่ย
อืม
อ่า
เออ
ซึ่งจริงๆคือต้องเราต้องแย่งจีบกับพี่ชาคริตใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ผมมาต้องตบตีกับพี่ชาคริตเพื่อแย่งเขาเออ
อ่า ต้องถึงต้องถึงตัวมาหรือว่ายังไงหรือว่าต้อง
ใน teaser ผมเอาหัวจุ่มเขาแล้วดันไปดันมาอะไรอย่างนี้เลย
อ่า
ทำได้ไหมถือว่าแค่
ใช่
teaser มันแค่ยังไม่ถึงตัวจริงมิกคิดว่ามิกทำได้ไหม
ต้องตอบว่าได้แหละเดี๋ยวพ่วงกับด่า
ทำได้ไหม
<laughs> แต่ว่าทำได้ทำได้เพราะมันคือการแสดงไงแล้วเราก็แล้วเรื่องนี้มันคือการแย่งกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องถึงพริกถึงขิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจะอาจจะไม่ได้ตบตีกันจริงจังแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบ อ่าอาเถียงกันหรือว่าแบบเป็น feel เพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันเป็น feel comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมใช่ครับ
กลัวหลุดไหมเอิร์ธ
ไม่กลัวครับ
อืม
เพราะมันอยู่ในเส้นเลือด
เออ
มันการแสดงกับ comedy เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากัน
อ่า
<laughs> พูดไปเรื่อยครับผมก็กลัวหลุดไหมจริงๆแล้วว่ามันก็ต้องกลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยนักแสดงที่โอ้โหมากความสามารถจากพี่ชาคริส
อืม เออ
เราก็ต้องมีเกรงเป็นธรรมดาแต่ผมว่าเชื่อว่าในระหว่างทางมันต้องเจออะไรที่มันแบบว่า touch กันแน่นอน
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Ossan's Love ครับ
ได้เจอพี่ตอนตอนที่ถ่าย teaser ได้คุยกับพี่ชาคริตไหมหรือว่าได้เข้าถ่ายกันเพราะว่าพี่ชาคริตค่อนข้าง improvise
อ๋อใช่
อืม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 
กังวลไหมว่าเขาจะไปก่อน
ผมรู้สึกว่าการ improvise ของพี่ชายเนี่ยเป็นข้อดีนะ
เออใช่
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับพลังงานแปลก ค่อนข้างที่จะใหม่ไม่ใช่แปลกคือแบบหนึ่งว่าบางทีเนี่ยนักแสดงอาจเราอาจเราตัวเองคิดว่าเราจะเซตไปก่อนว่าเฮ้ยมันต้องรู้สึกอย่างนี้แต่พอเขาส่งมาอีกแบบนึงเป็น
อืม เออเออ
improvise อย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วยูส่งมาแบบเนี้ยเราต้องส่งไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่
ให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็อารมณ์นั้นๆค่รับ
ใช
เราเรามีเกรงบ้างไหมคะพอเข้าฉากกับพี่ชาคริตด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรเงี้ย
หรือเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
เก็บปะ
ตอนแรกอะเก่งมากคือแบบรู้สึกว่ากลัวมากจำได้ว่าซีนแรกที่เขาก็คือไม่พูดบทแบบเสียงมันหลงแบบเอ้ยอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพี่ชาคริตอะเขาก็เหมือนแบบ ผมว่าเขาพอเขา improvise แล้วเขาส่งพลังให้เรามันทำให้เราแบบเราอยากจะเล่นกับเขาอยากโต้ตอบกับเขาแล้วแบบการที่เขาส่งมาพลังให้เรามาดีขนาดนี้มันทำให้เราแบบมัน flow ไปกับงาน
เรามีเราได้ขอเทคนิคในการแสดงของเขาบ้างไหมคะ
ยังไม่ถึงกับขั้นขอแต่ว่ายังไม่กล้าแบบพี่ครับเทคนิคการแสดงของพี่คืออะไรแต่ว่าเราสังเกตว่าเวลาเขาเล่นอ่ะเขาจะมีการใช้
ยังไม่กล้าเนาะ
body language อะไรสักอย่างหนึ่งหรือการเตรียมตัวอย่างที่แบบพอเขาเล่นมาเราก็ทำแบบ copy เขาแล้วก็ทำกลับไปซึ่งมันเออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเล่นแบบนี้มันทำให้เราได้มิติใหม่เหมือนกัน
เรียกว่าค่อยๆเรียนรู้
ไปนิดๆค่อยๆเก็บขอเก็บนิดนึง
ค่อยๆเก็บ <laughs> เก็บประสบการณ์
เออ
ครับ
แล้วเรื่องความที่เราบอกว่าเป็นบทท้าทายเนี่ยเราทำการบ้านหนักขนาดไหน
อืม อืมการบ้านหนักขนาดไหน
เอ่อ การบ้านหนักขนาดไหนผมว่าอะอย่างแรกคือเราไปลงเรียน acting กันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เวิร์กช็อปแล้วแล้วก็ไอ้ที่เราได้เตรียมตัวอย่างก็คือการอ่านบทรวมถึงการไปดูอ่าเวอร์ชันเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะผมว่ามันก็เป็นการเตรียมตัวในแบบของเรา
ครับ แทบว่าจะทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ใหม่อยู่แล้วแล้วก็อาจจะเป็นรีเมคมาจากญี่ปุ่นแต่มันใหม่สำหรับสองคน
เออทำ อา อา อา
แล้วก็ในเรื่องของการแสดงในเรื่องของบท
อืม
character อะไรเงี้ยเราทำแทบทุกอย่างจริงมันควรทำอยู่แล้วแล้วก็เออเราตั้งใจกับเรื่องนี้มาก
อืม เออ ใช่
Ossan's Love อยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ติดตามกันนะครับผม
เออ แล้วเราก็ได้เปลี่ยนลุคด้วยอะอย่างผมเนี่ยผมตัดผมสั้นเพื่อเล่นเรื่องนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพูดไม่ได้เดี๋ยวออกนะ
ใช่ อ่ะ
แล้วหลุดแล้ว
ไม่เป็นไรเราเล่นหลุดตลอดเลยเหมือนกันไม่เป็นไร
เอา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 โดมิโนเอามาเอาเอาไม้โดนเอาไปมี
ถือให้ถือให้
ไม่ต้องถือ
เฮ้ยทำไงดีวะ
มี
เอาละเอาละ
อุ้ยเหงื่อแตกเลยกู
ไม่เป็นไรถือว่าทุกคนน่าจะได้เห็น character ใหม่แล้วก็ look ใหม่ๆของเราสองคนแน่นอนครับ
อ่า
ใช่จ้า
ปลายปีนี้ได้ดูแน่
แน่นอนครับ
กี่โมง
ไม่รู้แบบกี่โมงไงแต่น่าดูได้ดูแน่นอนเลย
เออ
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 อ่ะถามเรื่องฟิตเนสก่อน
อ๋อ
อ่ะของเอิร์ธของเอิร์ธ
ของบิ๊กนี่คือเอา
อ่ะ
เล่าของบิ๊กก่อนคือบิ๊กนี่ไปแทบทุกวันเรียกได้ว่าเขาจริงจังกับการกับฟิตเนสทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงแล้วก็มีแบบว่า muscle ที่สมบูรณ์คือ
เออ
มิกเป็นคนที่เป็นคนค่อนข้างจะซีเรียสกับอ่าเขาเรียกว่าอะไร body อยู่แล้วแต่บอกว่าไม่ต้อง
แป๊บนึง
ไม่ต้องซีเรียสนะ
ปูเยอะขนาดนี้ไม่ไม่กดดันกันบ้างเหรอวะ
เข้าใจปะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ปูเยอะขนาดนี้ไม่กดดันมิกบ้างเหรอ
ผมผมรู้ว่าไงว่าเมื่อก่อนนะเขาเครียดมากว่าแบบเอ้ยเขาเขากินค่อนข้างเยอะแล้วพอกินเยอะเนี่ยมันก็จะแบบออกหน้าบ้างออก
จริง กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่
เอออะไรนะเออกินน้อย
กินน้อยแล้วมันอ้วนง่ายเอาใหม่
ใช่แต่มิกเขาจริงจังมากในเรื่องของฟิตอ่ะให้มิกพูดต่อ
โอ้
อ่ะเอาโปรยให้โปรยให้โปรย
เอาโปรยให้
ให้โปรยโอเคก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอีกโกนึงคือเหมือนว่าแบบเราไปตรวจอ่าคือผมเป็นคนอ้วนง่ายด้วยแหละผมก็เลยอยากรู้ว่าวิธีไหนที่มันจะทำให้แบบเราอ่ะอาจจะแบบกินอาหารได้เยอะขึ้นแล้วก็ไม่ผมว่ากินนิดเดียวผมก็อ้วนแล้วไงก็เลยเหมือนว่าอ๋อต้องออกกำลังกายแล้วเราก็อยากจะมีหุ่นที่ก่อนสามสิบไปอยากจะแบบหุ่นแบบ
ฮะ
เฮ้ยอย่างนี้กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ก็เลยแบบว่าลองแบบไปฟิตเนสช่วงนี้ก็ไปทุกวันใช่ครับ
แล้วมันเห็นผลยัง
อะไรนะ
มันมันมันได้ผลยังหรือว่ามันยังไง
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้วคือ
ไหนเบ่งเบ่งกล้ามมาด้วยหน่อย
เริ่มเหมือนเดิมอ่ะเราไม่ใช่ <laughs> เริ่มมีกล้ามเริ่มมีกล้ามเริ่มที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันลดลงงี้อ่ะ
อ่ะ อ่ะมิกคิดว่าร่างทองมิกจะมากี่โมง
ค่ะคำว่ากี่โมงเป็นคำถามที่ยากไปหน่อย
อ่ะอะไรเงี้ยอ่ะคำถามมิกคิดว่ามิกพร้อมโชว์เมื่อไหร่
ต้อง อ่าต้องถามว่ากี่ปีไม่ใช่ <laughs> เออเราจะจะจะพยายามให้มันเร็วๆนี้แหละเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องใช้เวลาเนาะอะไรแบบนี้แล้วเราก็ทำงานด้วยเราก็อาจจะถ้าเปิดกล้องแล้วอาจจะไม่ได้มีเวลาไปไปบ่อยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้พี่พาดหัวรอเลยใช่ป่ะร่างทองมิกสาภาพเนี่ย
รอเลยอย่างเงี้ยหรอ
ทำเป็นดาไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ
อ๋อคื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 อโพยไว้ก่อนแล้วค่อย
เออร่างทองจะมาเมื่อไหร่หัวข้อข่าวนี้นะเขียน
อ๋ออ๋อเป็นร่างอะนะเป็นออกร่างไว้อ๋อ
ร่างทองจะมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวนี้เขามีการบ่อยเขียนข่าวอย่างนี้ด้วยนะ
เออ
งง
ถามพี่เอิร์ธไหมเพราะว่าเขาก็เป็นร่างทองมาหลายรอบแล้ว
อ่าเออเออเขาเขาเป็นร่างทองมามันเป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวออกจากร่างบ้างเดี๋ยวเข้าจากร่างบ้าง
อ่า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 
แต่เมื่อก่อนประมาณสามปีที่แล้ว
อ๋อยอมเวลาจ้ะ
สมบูรณ์แบบ
อ่า
อ่า
สามปีผ่านไป
เรียกได้ว่า perfect ต่อเลย
ไม่แต่คุณหุ่นดีอยู่แล้วอืม
เมื่อก่อนดีกว่านี้แต่พอเราทำงานมากขึ้นเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองในเรื่องของการกินการกินอย่างโอเคกินอาหารที่มีแบบประโยชน์บ้างแต่ช่วงที่แบบว่าทำงานเหนื่อยๆเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าการแบบพักผ่อนมันก็น้อยแล้วพอแล้วพอพักผ่อนน้อยเราก็กินน้อยด้วย
อืม
ปกติเนี่ยผมเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วพอกินน้อยร่างกายก็แบบ muscle ก็หาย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 ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราผอมบางเหมือนคนแบบว่า เหมือนอย่างเงี้ยเก้งก้างตลอดเวลา
อืม
ซึ่งตอนนี้กำลังกลับมาบิวตัวเองใหม่ก็คือเราเป็นคนค่อนข้างจะชอบอยู่บ้าน ก็เลย <laughs> ซื้อเครื่องออกกำลังกายยกมาไว้ที่บ้านเลย เรียกได้ว่าสาหัสเหมือนกันและตอนนี้ ผมรู้สึกว่าเครียดเหมือนกันนะมันกลายเป็นสนามเด็กเล่นของแมวไปแล้ว
อ๋อแมวอ๋อเป็นอ๋อแมวเหมือนคอนโดแมวนะแล้วแมวไป
ฮะ
ใช่
ถ่ายเล่นนะนะ
อ่า
ตอนนี้เขาไม่เข้าคอนโดแมวเลยนะเขาแบบเล่นแบบโอ้โหปีนแบบว่าเครื่องออกกำลังกายแล้ววิ่งเล่นตรงแถวนั้นอะ
ก็คือเดือนหน้าแมวมีกล้ามเลยนะเพราะว่าแมวเล่น
เอองง
อ๋อพี่เหรอ
แทนเลย
ใช่
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
งงมากเออ
เออ
แล้วแบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้เราเราเราคิดในใจพูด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 ลูกตัวเอง
เออ
<laughs> พูดกับลูกตัวเองว่าแบบ
เออเออ
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นน่ะ
เออ นี่
เนี่ยเดี๋ยวจะแบบไปโค่นล้มเองเพราะว่าอันเนี้ยของฉันนะไม่ใช่ของเธอ
นี่ นี่ไปเวพูดกับแมวแล้ว
เออ
อ่า
อยู่บ้านบ่อยอะ
พูดกับแมวหรือว่าพูดคนเดียว
พูดคนเดียว
<laughs>
ไอ้จริงไอ้จริงคือเอิร์ธจะเริ่มกลับมาฟิตยังไงบ้างหรือว่า
จริงๆเริ่มไปบ้างแล้วครับประมาณ สองครั้ง
สองเลยนะ
สองครั้ง
สองครั้งนี่คือยกเข้าบ้านแล้วก็ตั้งเฉยๆแล้วก็ถอดพลาสติกออกเหรอ
ใช่ ใช่
ดีมาก
เฮ้ยเอาจริงนะ introvert อย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเงินด้วยนะว่าซื้อของไปเล่นไว้ที่บ้านเอาจริงปะ
ไม่เพราะพี่จะถามต่อไปว่าที่บ้านเรามีพื้นที่วางเหรอคอนโดแมวก็ล็อกหนึ่งไอ้เครื่องเออ
ก็เต็ม เต็มเลยครับก็คือแทบจะไม่มีที่เดิน
แล้วเรานอนตรงไหนอะเรามีที่นอนเหรอ
นอนตรงพื้นเลยครับ
อ๋อเป็นคนสมถะนอนพื้นอ๋อ
ธรรมทา พูดเล่น
เออแสดงว่าในซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นร่างทองของเราพี่ชาคิด
อ่ะ
อ่ะ
กดดันแล้วนะเนี่ยพี่ชาคิดกดดันแล้วเนี่ยถ้าดูสัมภาษณ์นี้พี่ชาคิดต้องไป
ตอนเนี้ยไม่ใช่พี่ชาคิดผมเนี่ยแหละกดดันพี่
เออ
ไม่ ร่างทองเป็นเรื่องของเวลาไงเออ
อ่า
อ่า
เราเอาเท้าเท้าพูดอะไรเนี่ยเราเอาเท่าที่เราไหวเฮ้ย
เออ อะไรนะ อะไรนะ
เราเอาเท่าที่เราไหว
อ่าอ๋อคือแจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้าว่าอย่าคาดหวังมากแต่ว่าถ้ามาก็
แต่ถ้าเขียนข่าวใหญ่นี่จะกลัวเลยนะ
อ่า
พรุ่งนี้หุ่นดีเลยเพราะว่าข่าวกดดันนะ
อ่ะ อ่า
กี่โมง
อ่า
แต่ถ้าเขียนข่าวว่า เปิดกล้อง Ossan's Love เอิร์ธร่างทอง ได้
เออเอาเลย
ได้ได้เห็นแน่นอน
แสดงว่าแอล
เออ
แอล ปีหน้าเราจะย้ายไปอยู่แบลน่ารักไม่ไปแล้ว
อ่ะ
เราจะขยับไปอยู่อีก part หนึ่ง part ปอน
ใช่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมแบบแบบน่ารักอืมเอออยู่เหมือนเดิมใช่
อ่ะ เราอะเราอะ อ้าวทำไมอะก็มันมีร่างทองมันก็ต้องย้ายไปอยู่ part ของปอน
เราเอาเท่าใน part ถ้ามันมันได้ก่อนละกันนะตอนนี้เราอย่าพูดถึงขั้นนั้นเลยใช่
อ่า เราก็กดดันเก่งกันนะ
ไม่ที่พูดมาก็คืออย่าคาดหวังหรือว่ายังไงวะ
<laughs> คาดหวังได้แต่อย่าคาดหวังเยอะ เออ
เออ
ได้ไหมคาดหวังได้ไหม
ครับพี่ผา
เออ ไม่เป็นไรเรามีเงินเราซื้อหมดทุกอย่างอ่ะฝากซีรีส์กี่โมง
ครับอ่ะกี่โมงเอิร์ธ
ครับ กี่โมงเมื่อไหร่แล้วก็
อ่า
ก็ฝากด้วยนะฮะ Ossan's Love นะครับผมเป็นอ่าซีรีส์ที่รีเมคมาจากญี่ปุ่นนะครับผมบอกเลยว่า
ใช่ครับ
พวกผมสองคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยตั้งใจมากๆทั้งผู้กำกับเอยแล้วก็อ่าทีมงานต่างๆตากล้องตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าโอ้โหเต็มที่กับมันมากๆก็อยากให้ทุกคน
เราฝาก
ใช่
ได้ลองดูลองชมกันนะฮะ Ossan's Love ปลายปีนี้เจอแน่นอนครับ
ใช่ครับผมปลายปีนี้เจอแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้พวกผมและเป็นกำลังใจให้อื่นด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
เอิร์ธมิกต้องพี่นะเอิร์ธมิกต้องพี่นะ